เพื่อเป็นการขยายผลความร่วมมือระหว่างประเทศในการปราบปรามสกัดกั้นยาเสพติด ทางปปส.จึงจัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพด้านการสืบสวนขยายผลแก่เจ้าหน้าที่ป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดของลาว โดยท่านพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.เปิดเผยครับว่าโครงการดังกล่าวนับเป็นสัญญาณความร่วมมือที่ดีในการช่วยกันปราบปรามยาเสพติดหลังพบสถานการณ์ยาเสพติดในแถบลุ่มน้ำโขงมีความรุนแรงขึ้นเครือข่ายอาชญากรรมมีความซับซ้อนแบ่งหน้าที่การดำเนินการทำให้ประเทศใดประเทศหนึ่งไม่สามารถปราบปรามยาเสพติดได้เพียงลำพังครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก News Channel 7